คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับณแคมป์ SCG ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะฮะโค้ชเบ๊ได้แบ่งนักเตะกิเลนผยองออกเป็น 2 ทีมด้วยกันนะครับมีการลงทีมกันภายในเพื่อที่จะทดลองทีมนะครับว่าตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันที่แคมป์ SCG เนี่ยนักเตะจะเข้าใจแทคติกเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งในการลงทีมวันนี้นะครับแบ่งออกเป็น 3 ควอเตอร์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็จะมีการสลับนักเตะระหว่าง 2 ชุดอยู่บ้างบางคนนะฮะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับที่อาจจะสลับเล่นทั้ง 2 ชุดนะฮะ ซึ่งในควอเตอร์แรกนะครับกลุ่มของสารัชอยู่เย็นนะครับขึ้นนำกลุ่มน้องๆ Young Player ไป1-0นะครับจากพินัทนะครับฤทธิพรหวานชื่นครับ จังหวะนี้นะครับสารัชอยู่เย็นจ่ายบอลทางฝั่งขวาแล้วก็ฤทธิพรจบจังหวะนี้สวยงามมากๆครับ ในส่วนของน้องๆ Young Player นะครับก็มีโอกาสที่จะตอบโต้กลุ่มพี่ๆได้บ้างบางจังหวะนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายอาจจะไม่คมสักเท่าไหร่นะฮะ และหลังจากนั้นนะครับ ในช่วงควอเตอร์แรกนะครับ ทีมของพี่ตังสารัชอยู่เย็นก็สามารถมาบวกสกอร์ 2-0 ได้นะฮะจากจังหวะที่มาริโอยูรอฟสกี้นะครับแทงบอลออกทางฝั่งซ้ายและอ่องตูนะครับ ยิงเบียดเสาเข้าไปสวยงามมากๆเลยล่ะครับ ต้องให้เครดิตมาริโอยูรอฟสกี้นะครับแทงบอลจังหวะนี้เฉียบขาดมากๆและอ่องตูก็จบได้อย่างเด็ดขาดครับ ในส่วนของควอเตอร์ที่ 2 นะครับน้องๆ Young Player มีเกมที่ดีขึ้นก็สามารถโจมตีกลุ่มพี่ๆ senior ได้เยอะขึ้นกว่าในควอเตอร์แรกนะครับแต่เผอิญว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่เด็ดขาดนะครับ
ย้าย ตัวเก่าก็ย้ายไปหลายตัว พักทิศ
<laughs> ก่อนที่ควอเตอร์ที่ 3 นะครับ กลุ่มของพี่ตังสารัตอยู่เย็นนะฮะจะมาบวกสกอร์ที่ 3 ได้ จากการแทงบอลจังหวะนี้ของพี่ตังสารัตอยู่เย็นออกทางฝั่งซ้าย แล้วก็เป็นพี่นัทฤทธิพรหวานชื่นครับยิงคล้ายๆกับอ่องตูนะครับในควอเตอร์แรกเบียดเสาเข้าไปสวยงามมากๆเลยล่ะครับ ก็ทำให้จบเกมการแข่งขันในการลงทีมกันเอง ของนักเตะ SCG Muangthong United นะครับเป็นกลุ่มพี่ซีเนียร์นะครับที่เอาชนะไปได้ 3-0 จากการทำ2ประตูจากพี่นัทฤทธิพรหวานชื่นและอ่องตูครับ